สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคน ไคซ่าก็บ่ได้ลงคลิปโดนเนาะจ้ะ มัวแต่เฮ็ดงาน หน้าหนาวอากาศก็มันมืดเนาะมันหนาว ก็บ่ค่อยได้ออกไปไสล่ะพี่น้องเฮ็ดงานก็กลับมาบ้าน มื้อนี้วันหยุดเนาะจ้ะไคซ่าก็สิพามาเฮ็ด หมูกรอบเนาะหมูสามชั้นทอดกรอบ อันนี้ก็เป็นหมูที่ซื้อมาเนาะซื้อหมูสดมาแล้วก็มาต้มเนาะจ้ะ เพิ่นว่าต้มจัก10 นาทีในนั้นมันมีเข้าไปเบิ่งในคลิปของคนอื่นเนาะ บางคนก็ต้มแล้วแต่เวลาเนาะแต่นี่ไคซ่าต้มชั่วโมงหนึ่งแหละ ให้หมูมันนุ่มๆเนาะ อันนี้ต้มแล้วเนาะจ้ะก็สิมา เบิ่งวิธีการเฮ็ดเนาะ ต้มแล้วก็ ว่าสิอบในเครื่องอันนี้เนาะจ้ะ ไคซ่าซื้อเครื่องอันนี้มา ซื้อเครื่องอีหยัง Airfryer เขาว่านั่นแนวทอดเนาะเครื่องทอดบ่ใส่น้ำมันนะจ้ะ ของยี่ห้อนี้ ก็ใหญ่อยู่จ้ะมื้อนี้ก็สิมาลองทอดเนาะจ้ะ ทอดหมูกรอบ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง โอเคจ้ะเดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดเนาะจ้ะ จิ้มหนังหมูเนาะจ้ะเพิ่นว่าจิ้มให้มันพรุนเลย เอาส้อมจิ้มเนาะจ้ะ อันนี้ต้มแล้วมันก็สิจิ้มง่ายอยู่จ้ะ จิ้มให้มันพรุนเนาะ ถ้าจิ้มพรุนๆหนังหมูก็สิกรอบฟูดีเนาะพี่น้อง อันนี้ไคซ่าเฮ็ดเทื่อแรกเนาะจ้ะ นี่ไคซ่าก็สิปาดให้มันเป็นชิ้นเนาะจ้ะตามที่เราต้องการเนาะจ้ะ ก็ปาดให้มันเป็นชิ้นแล้วก็เอามาแช่ในน้ำส้มสายชูที่เราเตรียมไว้เนาะพี่น้อง เด้อจ้ะ แช่ไว้ประมาณ10 นาทีอะพี่น้อง เพื่อจะเพิ่มความ กรอบฟูให้หนังหมูเนาะจ้ะ ก็ครบเวลาที่เฮาแช่ไว้แล้วเนาะจ้ะ ครบเวลา10 นาทีที่เฮาแช่น้ำส้มสายชูแล้วเนาะตอนนี้ไคซ่าก็เอาออกมาจากน้ำส้มสายชูแล้วเนาะพี่น้อง แล้วก็เดี๋ยวสิเอามาลงเตรียมเอาลงหม้อเลยจ้ะ เดี๋ยวไข่สาก็สิเอาอันนี้ใส่หม้อเนาะจ้ะเนาะ เอาหมู ไข่สาล้างมือสะอาดตลอดเวลาเด้อพี่น้อง ก็เอาหมูมาใส่หม้อเนาะจ้ะเนาะ นี่เอาลงแล้วเดี๋ยวก็เอาทางมีไขมันมันขึ้นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิจะเอาไปใส่หม้อแล้วก็ไฟ 200 องศาเนาะจ้ะเนาะ ก็มาอบ เดี๋ยวก็มาเบิ่งเนาะพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใด อันนี้เทื่อแรกกับเครื่องอันนี้เด้อจ้ะ <laughs> เครื่องอันนี้ Airfryer พะนะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันต่อพี่น้อง เอาใส่เครื่องแล้วจ้ะพี่น้อง สองอันนี้ก็
Hur många grader?
200 grader ก็เดี๋ยวเพิ่นก็200 องศาเนาะพี่น้อง เฮาก็เอามากด Nu är 200 grader เนาะ 20 minuter 20 นาทีก่อนเนาะพี่น้อง
Tid?
19 bara. โอเค พ่อใหญ่อ้วนกดผิด 19 นาทีนึงโอเค เดี๋ยวเรามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าสิเป็นจั่งใด ก็ใกล้สิครบเวลาที่เราตั้งไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ การทอดครั้งแรกเนาะจ้ะ ครบแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดเบิ่งเนาะพี่น้อง อุ๊ยตื่นเต้น <laughs> เดี๋ยวค่ะมันเอิบนะ
Mm.
เดี๋ยวเรามาเบิ่งเนาะพี่น้องว่ามันสิเป็นจั่งใด อ้าว ว้าว โอ้ยอย่างดีเลยพี่น้อง สีสัน อ๋อ สวยงามมากเลยพี่น้องเอ้ย Kan titta? อ๋อ
Mm.
Jättefin สวยงาม เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกัน ก็จะทอดอีกต่ออีกอยู่ 20 นาทีเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็น 20 นาทีแรกเนาะจ้ะ เดี๋ยวไข่สากะสิกลับ อันนี้ โอ้โห สีสวยอ่ะพี่น้อง ยังบ่ทันเสร็จดีดอก ต้องทอดอีกรอบนึงจ้ะ เพราะว่าทอดทีละ 20 นาทีเนาะ ในสูตรเพิ่นบอกไว้เนาะ แต่เดี๋ยวกะอากลับอัน เพราะว่าความร้อนเนาะจ้ะ มันอาจจะบ่สม่ำเสมอกัน ทางนี้ยังบ่ทันเสร็จเลยจ้ะ เดี๋ยวเราสิทอดต่ออีก 20 นาทีเนาะจ้ะเนาะ Gör du hjälpa mig? 200 grader 20 minuter ให้พ่อใหญ่อ้วนตั้งให้ มันก็มี display กดบันหันนะจ๊ะ 20 minuter ตอน 20 så โอเค 20 นาทีจ้ะ เสร็จแล้วพี่น้อง ทอดอันสุดท้ายเสร็จแล้วจ้า ครบแล้วมาดูกัน ว้าว ฉ่ำๆกรอบๆเลยจ้ะพี่น้อง นี่เลยจ้ะ โอ้โห สวยงามจ้ะ เดี๋ยวไคซ่ากะสิมา เอาออกมาอันนี้เนาะพี่น้อง เตรียมเขียงไว้แล้วจ้ะ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน <laughs> นี่ เดี๋ยวสิเอามา หั่นนะพี่น้องเนาะ นี่ นี่ โอ้โห กรอบ กรอบนะพี่น้อง กรอบมากเลยจ้ะ นี่ โอ้โห กรอบ เอา แสงออก ถอดปลั๊กเครื่อง เสร็จแล้วจ้ะ แสดงเครื่องใส่ อันนี้หมูกรอบพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง นี่เสียงกรอบขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ดูช่ำๆ สวยงาม สวยงามมากเลยจ้ะ อย่างงาม เดี๋ยวไคซ่าสิมาหั่นให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิมาหั่นให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ กรอบดีมากเลยจ้า นี่จ้ะเนาะ นี่ สวยงามพี่น้อง สวยงาม กรอบอย่างดีเลย ทั้งหมดกะอบ 40 นาทีนะพี่น้อง จ้ะ อบเทื่อละ 20 นาทีเนาะ เครื่องของอูบิโฮ นอร์ดิกเนาะ นี่จ้ะ สวยงามมากเลยจ้า กรอบกรอบๆเลยพี่น้อง แล้วก็หั่นนะ ว้าว กรอบๆเลย ว้าว ประทับใจมากเลยจ้า สวยงามพี่น้องเอ้ยเนาะ กรอบ กรอบงามมากเลยจ้ะ เดี๋ยวไคซ่าก็สิอันนี้เนาะเอามาเฮ็ด เป็นตำแนวจักหน่อยเนาะ กะ หมูกรอบ เนาะ จ้ะ กะ สวยงามตามท้องเรื่องพี่น้องเอ้ย ประทับใจเครื่องนี้ขนาด นี่ กรอบอย่างดี อยากกินหมูกรอบก็เฮ็ดบ่ยากละพี่น้องเอ้ยแต่นี้ นี่ นี่เลยพี่น้อง อันนี้กะ หั่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะให้เบิ่งนี่ หั่นแล้วบางส่วนก็หั่นแล้วบางส่วนก็ยังบ่ทันได้หั่นเนาะก็ให้พี่น้องเบิ่งว่านี่แหละซูมเบิ่งไกลๆเลยพี่น้อง ประทับใจมากเลยเฮ็ดหมูกรอบครั้งแรก ประสบความสำเร็จผ่านจ้ะ หมูนี่ก็หั่นแล้วเป็นชิ้น หมูกรอบฉ่ำๆเลยจ้ะ เดี๋ยวไคซ่าสิซิมให้เบิ่งนะพี่น้องนี่เอามาซิมตำนะ กรอบนุ่มพี่น้องเอ้ยกะไปลองเฮ็ดกินกันเบิ่งเนาะจ้ะเนาะเครื่องอันนี้นี่ ประทับใจเครื่องนี้มากเลยจ้ะ ต่อไปการที่ทำหมูกรอบก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วจ้า ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาชมเด้อจ้าเด้อ กดติดตามกดไลค์ให้กำลังใจไคซ่าแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า